สัตว์เลี้ยงจะต้องปรากฏ สัตว์ร้ายจะต้องปรากฏตัวขึ้นมาในงานเลี้ยงสุดวิเศษในคานเอียในคานจะทุยในคืนจ้าเฮ้ยจะพัดทุย วิเชอร์ งานของ ทุย สัตว์ร้ายจะต้องปรากฏตัวขึ้นมาในงานเลี้ยงสุดวิเศษในคืนนี้แน่เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปลี่ยนเสียงให้เธอจ้ะ
เรือของคนนอกไม่เป็นต้อนรับในแถบน้ำนี้ แล้วเจ้าล่ะ เจ้ามาทำอะไรที่สกาเลเลอร์
อื้อหือ เจอแล้วก็ชมกันเลย ขอบคุณนะ มันดีจริงๆที่ได้เจอเจ้าอีกครั้ง <laughs> ข้าพอใจในสิ่งที่ข้าเห็นด้วย โอ้ปามีปามี แต่โชคร้ายที่เออร์เมียนและคณะนักบวชดรูอิดกับ นักนักบวช ทุยนักบวชที่อะไรวะ ข้าเช่าห้องมาที่โรงเตี๊ยม ถือโอกาสหาเสื้อผ้ามาให้เจ้าแล้ว และทุย
อืม งั้นเราไปคุยกันห้องเออ ฟังดูน่าสนใจดีนะ ข้ายินดีจะช่วยอ่านบทให้ แต่ก่อนอื่นเราต้องมีเออ ข้าไม่รู้ว่าท่านเคยจัดการการแสดงมาบ้างไหม แต่ว่าสุเอ๊ะ
แล้วข้าก็ยังไปเจอเพื่อนเก่าของเราที่เรเวนด้วย เคียร่าน่ะ แต่ดูเหมือนว่าความรักนั้นจะเปลี่ยนหัวใจ หัวใจ หัวใจ
ข้าพยายามตามหาพวกเขา ซิริ กับแดนเลียออน ข้าเคยถึงขั้นคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นสิริเพื่อหลอกลงเพื่อเพื่อเพื่อหลอกเพื่อแบบ กษัตริย์แบรนด์รังนกสกอต ใช่ไหมเนี่ย พวกเขาจะทำการล่าและปลดแบรนด์ยกลู
แผนดีนี่ แต่เจ้าจะหาตัวดูดูได้ยังไงล่ะเบลอทุย เขาใช้เวลาตั้งหลายอืม ใช่ เอาจริงๆข้าแปลกใจเหมือนกันที่เขาไม่เอ้ยอะไรวะ ที่ต้องทำแค่เอ่ยชื่อดูดูขึ้นมาเท่านั้น อีลีน่าและคนอื่นเป็นหนี้บุญคุณเขา ว้าว รถ กับด็อปเลอร์ที่ แหมเป็นเดือนเป็นยังทุย
แคทเธอรีนารับบทเป็นราชินีริโอลิสอะไรวะเนี่ยลีโอไรในบทผู้รับใช้พูดไง ที่รัก
โอ้ยไม่ใช่เสียงของคนนี้หว่า